ผมทีจากช่อง Fix i Tee ซูม ซูมเฉพาะจุด เดี๋ยวไปเจอกันในคลิป โอเคครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มการซูมเฉพาะจุดนะครับ เฉพาะจุดในที่นี้ที่ผมมีภาพอยู่นะครับ มีคลิปอยู่เนี่ย ก็คือผมจะซูมเข้าไปตำแหน่ง capo ของกีตาร์ตัวนี้นะครับ ที่วางอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นะฮะ ทีนี้เราจะเริ่มซูมจากตรงไหน เราก็มาดูตรง playhead นะฮะ เส้น playhead เนี่ยครับ ผมจะให้มันเริ่มประมาณนี้ทีนี้อยู่ที่ใครก็ได้นะครับเพื่อนๆจะจะเริ่มตรงไหนของของคลิปของตัวเองอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ นะครับแต่ในที่นี้ผมเริ่มจากตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ พอได้ตำแหน่งนี้แล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ position และ scale นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยปึ้งเข้าไปปึ้งเข้าไปเนี่ยมันจะสร้าง keyframe ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะเริ่มซูมจากตรงนี้นะครับอ่าเราก็เลื่อนเลยมันจะประมาณไหนอ่าผมอาจจะให้มันซูมประมาณนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ให้มันซูมเท่าไหร่สักสักสองร้อยแล้วกันอ่ะนะครับอ่าสองศูนย์ศูนย์ปึ้งเข้าไปปึ๊บอ่าเห็นไหมฮะทีนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับตัว capo เนี่ยอาจจะชิดริมไปหน่อยนะครับ เราจะต้องต้องจัดมันนะครับ มาที่ตำแหน่ง position นะครับ ตรงนี้ฮะเราก็เลื่อนลูกศรขึ้นนะครับ มันก็จะเบี้ยงมาทางขวา เพื่อจัดตำแหน่งตัว capo ของเราให้ให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะอาจจะตรงกลางเนี่ยนะครับดูที่เหมาะสม สักประมาณนี้นะครับ ผมเอาประมาณนี้แล้วเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะตำแหน่งที่เหมาะสมก็ปล่อยนะฮะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะครับ ที่มันซูมเข้ามาอ่ะลองดูนะครับ ลองเล่นดูก่อนว่าพอใจไหมนะครับปึ๊บเข้าไปอ่าครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราอยากให้มันซูมแบบเร็วมันช้านี่อยู่ที่เราจะเลื่อนสองตัวนี้ให้มันอยู่ใกล้กัน เราจะเลื่อนตรงนี้มาหาตรงนี้ก็ได้ เลื่อนตรงนี้ไปหาตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะในที่นี้ผมเลื่อนในตัวนี้เข้าไปหาไอ้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะลองเล่นดูอีกทีนึงครับปึ๊บเข้าไปวิ่งปั๊บนี่เลยโอเคนะฮะเราก็ได้ละตำแหน่งนี้นะครับอ่าครับโอเคทีนี้เราจะให้มันซูมออกนะครับซูมเมื่อซูมเข้ามาแล้วเราต้องการให้มันซูมซูมออกไปซูมออกอาจจะออกออกออกไปหาตำแหน่งเดิมก็ได้ตำแหน่งที่เริ่มต้นก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับทีนี้ก่อนที่มันจะซูมเนี่ยผมจะให้มันเลี้ยงเลี้ยงตัวเองคลิปเนี่ยมันเลี้ยงตัวเองอย่างเงี้ยเลี้ยงเล่นในตำแหน่งที่มันซูมอยู่เนี่ยไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับในที่นี้ผมอาจจะเอาอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวอ่ะประมาณนี้ให้มันเลี้ยงตัวเองมาประมาณนี้แล้วผมก็กด keyframe เข้าไปปึ๊บอ่าพอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับนะฮะตำแหน่งนี้นะครับนะฮะชุดนี้ชุด keyframe ชุดที่สามเนี่ยนะครับทีนี้แหละฮะผมจะให้มันซูมออกซูมซูมออกไปนะครับอ่าผมก็เลย เลื่อน เลื่อนตัวนี้ออกมานะครับ อ่า เลื่อนเส้น playhead ออกไป เอาละครับผมจะให้วิ่งจากตำแหน่งนี้นะครับ keyframe ตัวนี้มาที่ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะมาทำการลดสเกลลงมา ถ้าค่าเริ่มต้นของมันก็คือร้อยแต่ผมอาจจะไม่ไม่ไม่เลื่อนมาเต็มร้อยก็ได้นะครับ ไม่พอดีร้อยนะฮะ ในที่นี้ผมอาจจะเลื่อนออกมาสักสักร้อยยี่สิบอ่าครับอ่ะลองดูนะครับ เห็นไหมฮะเลื่อนมาร้อยยี่สิบโอเคทีนี้ตรงตำแหน่งนี้มันจะหลุดเฟรมเราก็เราก็อาจจะขยับนะครับ ขยับเลื่อนลูกศรลง กดลูกศรลง มันก็จะขยับเข้าไปเออประมาณนี้ โอเค พอใจไหม ถ้าพอใจก็ตามนั้นนะครับอลองเล่นดูนะครับนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็เลี้ยงตัวเองไป แล้วก็ซูมออก โอเค เป็นไงครับอ่าพอได้อย่างนี้แล้วนะครับอ่าหลังจากซูมเข้าซูมออกเฉพาะจุดนะฮะ ตรงนี้มันอาจจะห่างไปนะ ผมอาจอยากให้มันเร็วอีกหน่อย ก็ก็จับเข้ามาใกล้กันได้ เหมือนเหมือนตอนตัวแรกกันนะครับ ลองดูนะครับ นี่เลยปึ๊บไปปึ๊บ แล้วก็เลี้ยงตัวเองไปปึ๊บนิดนึง แล้วก็ซูมออก อ่า โอเคครับ โอเค ทีนี้หลังจากตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมจะซูมไปอีกที่หนึ่งเป็นการปิดจบคลิป ผมจะซูมมาตรงนี้ครับ นี่ท้ายท้ายกีตาร์เนี่ยตรงนี้ทางด้านนี้ จะซูมภาพเข้ามาที่ตรงนี้เป็นการปิดจบคลิปนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะต้องให้คลิปเนี่ยมันเลี้ยงตัวเองจากตำแหน่งตำแหน่งเนี้ยครับเนี่ยฮะตำแหน่ง keyframe ชุดที่สี่เนี่ยเลี้ยงตัวเองไปสักระยะหนึ่งนะฮะอาจจะผมจะให้เลี้ยงไปประมาณนี้นะฮะอ่าพอเลี้ยงไปได้ประมาณนี้เนี่ยแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการซูมเข้ามาตำแหน่งนี้ เป็นการปิดจบคลิปนะฮะทำไงอ่าเสร็จได้ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ก็กด add keyframe เข้าไปอ่าปั๊บโอเค พอ add keyframe เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มซูมเข้าไปหาตัวนี้นะฮะอ่าเลื่อน key ปึ๊บไปเลยเลื่อนไปสักประมาณนี้นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วก็มากดตรงสเกลเพิ่มไปเลย อาจจะสักสองร้อย สองร้อยสิบอ่ะโอเคสองร้อยสิบดูก่อนปึ๊บมามาที่ตรงนี้อ่าโอเค ตรงนี้มันอยู่ท้ายนี่ไปเกินไป ผมก็มาเลื่อนตัว position นะครับ กดลูกศรด้านบนนะครับอ่าด้านล่างครับพูดผิดอ่าให้มันเลื่อนไปอ่าให้มันเลื่อนเลื่อน เลื่อนเข้าไป เลื่อนเลื่อนเข้าไปอ่าโอเค ประมาณนี้ก็อาจจะกำลังสวยอ่ะแต่ผมอาจจะปรับสเกลลดลงมาสักนิดสักสองร้อยแล้วกันอ่าโอเค ลองดูปุ๊บมาตำแหน่งนี้กำลังสวยไหมอ่ะอ่าเปิด position ลงมาอีกหน่อยอ่ากดลูกศรลงอ่าโอเค ผมเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอ่าแล้วลองเล่นดูเลยอ่าดู มันจะเป็นยังไงปึ๊บปึ๊บซูมเข้าไป แล้วก็เลี้ยงตัวเองเข้าไปนิดนึง แล้วก็ซูมออกปึ๊บแล้วก็เลี้ยงตัวเองเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งซูมจบปิดท้ายของคลิป อ่าครับ เป็นไงครับ ตามนี้เลยทีนี้ ทีนี้เราอยากให้การซูมเข้าซูมออกเฉพาะจุดตรงเนี้ยนะครับมันวิ่งเร็วๆหน่อยก็เราก็จับมันมาชิดกันเลยอย่างเงี้ยสมมตินะฮะให้ชิดกันเลย แล้วตรงนี้ก็ให้มันการเลี้ยงตัวเองไม่ต้องนานมากนะฮะอ่าให้อยู่ระหว่างประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับนะครับปืดเข้าไปนั่นแหละ อันนี้ก็วาบเข้าไปครับ แล้วทีนี้ก็ซูมเปลี่ยนตำแหน่งปึ๊บตรงนี้ เป็นอันจบคลิปที่ตำแหน่งซูมอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับอ่าก็คงจะประมาณนี้แหละครับ ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ keyframe ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ในที่นี้เป็นถ้าทำลักษณะนี้ keyframe ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ชุดเลย ถ้าทำลักษณะนี้ก็จะมี หก ชุดนะครับ มันจะสี่ สี่ชุดก็ได้นะครับ จริงๆแล้วนะฮะอ่านะครับ อยู่ที่ keyframe ที่เราจะสร้างนะครับสำคัญตรง keyframe นี่เองนะครับเอาละครับ การซูมเฉพาะจุดตรงนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน หวังว่าเพื่อนๆคงจะพอนะได้นำเอาตรงนี้ไปไปปรับใช้กับคลิปของตัวเองได้อย่างเหมาะสมนะครับ ก็โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ